ของ Chilindo นะครับ ได้มาเมื่อวันนี้นะฮะเป็นแบตเตอรี่ลองสั่งดู ดูก่อนว่าเป็นยังไง เป็นครั้งแรกเนาะที่ ประมูลของ Chilindo ก็ได้ยินทั้งแง่ดีและไม่ดีมาดูด้วยตัวเองดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไง เห็นปะ
เห็นอันนี้คืออะไรเนี่ย
แบตเตอรี่
อ๋อแบตเตอรี่
แต่น้ำหนักเบามากเลย เบาไป
มันเป็นแบบใส่ถ่านไม่ใช่แบบนี่หรือเปล่า ไม่ใช่แบบสายหรือเปล่า
เห็นว่า2ระบบนะชาร์จนี่รายการสั่งซื้อ แม่ นี่ แต่ก็เบาไปอ่ะของยี่ห้อโนวาถูกต้องนะฮะ กล่องโนวากล่องโนวาพอตอนสั่งไปเป็นโนวาเห็นหน้าไม่เห็นหน้า อือหือนี่ฮะ
อันนี้คือสาย
สายชาร์จน่าจะชาร์จน่าจะเป็นสายชาร์จอะ
อ๋อเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้
น้ำมัน นิดนึงน้ำมันเรียนแปลงนิดหน่อย
มันเป็นแบบชาร์จนี่ใช่ป่ะ
มีฐานชาร์จ ก็ตัวเล็กนิดนึง
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนแบบ อะไรนะ ที่โกนหนวดของไอ้บอยปกรณ์เลยวะ
ราคามันประมูลมัน100 กว่าบาทค่าส่งอีก100 กว่าบาทเก็บเงินปลายทาง ก็
ลอง test ดูว่าใช้ได้ไหม
พื้นฐานยังโอเคอยู่นะตอนนี้ มีฟันรองเรียบร้อย ตัวเล็กๆ100 กว่าบาท ก็ประมาณนี้แต่
เดี๋ยวต้องมารีวิวหลังการใช้แน่ๆอย่างเงี้ย
เหลืออีกชิ้นหนึ่งเป็น Lightroom เป็นแบบมินิสตูดิโอ Lightroom ที่สั่งรอมาอยู่ตอนนี้ แต่ก็ ดูมัน เห็นปะ รอยเลยอะไรมันดูเหมือนแบบไม่ค่อยเรียบร้อยไปหน่อยอ่ะ เนี่ย
อืม
ร่องรอยมามันแบบ ก็ลองดูไง คือ ครั้งนี้ที่ลองสั่งมาคือ เห็นในเฟซมี Chilindo มาเห็นโผล่ในเฟซเยอะเลยลองดูของเป็นไงแต่ก็ ผิดหวังหน่อยนึงตรงเนี้ยใช่ไหม
อืม
คือ <laughs> เดี๋ยวถ้าไง ลองใช้งานแล้วจะมาบอกอีกทีนะครับว่าได้ไม่ได้แต่มัน ดูป๋องแป่งไปนิดนึง <laughs> โอเค
โอเค
เดี๋ยวรออีก ชิ้นต่อไปรอติดตาม